บีคีซาดา ลุยเฮ้ยมันกดเลยว่ะของเกิน เดี๋ยวเจอแก๊งนายอำเภอ ทุกคนรู้จักนี่ป่ะนี่กำนันนี่ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> มาคู่กัน
อ้าวผมแบกเพื่อนเลยดิ
<laughs> เราเนี่ยเล่นคนเดียวโดนประจำแทบจะแพ้ เล่นคนเดียวต้องแบบทำใจ มันก็แบกได้ว่าถ้าเจอผีไม่โหดมากเจอผีเล่นเป็นก็เรียบร้อย บอกได้คำเดียวไม่ต้องเล่นเปิดประตูก่อนนะตามสเต็ปเลย <coughs> น้องนิวไล่เปิดประตูก่อนเลย
ได้ครับ
ผมอยู่ชั้นบนนะ ผมเปิดหมดแล้วฝั่งผมผมอยู่ฝั่งเนี้ย ไม่ได้ผีไม่ได้อยู่นะ
ผมอยู่ฝั่งนี้ครับ
ฟาร์มเลยก็ได้ครับฟาร์มเลยก็ได้
เปิดหมดแล้ว
ฟาร์มเปิดหมดแล้วฟาร์มเลยก็ได้น้องนิว
ครับเอ้ย
ผีมาผีเบล
ผมอยู่ข้างล่าง
เบลเบลเบล
ผีไล่ผมอยู่ผีไล่ผมอยู่ งั้นผมเล่นข้างบนก่อนนะ
ได้ครับ
แล้วมันทิ้งผมไปเอานิวเปล่าไปเอาน้องนิวเปล่า
เอาผมเอาผมเอาผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคเล่นเลย เล่นเลยเดี๋ยวพี่
ผมลงไปชั้นล่างแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย ไม่ไหวบอกนะเดี๋ยวไปรับ
ได้อยู่ครับ เขาทุบตรงนี้นะ
เดี๋ยวผมฟาร์มกล่องให้
เขาทิ้งทิ้งทิ้งครับทิ้งครับ
เลย โอเคโอเค ผีน่าจะเล่นไม่เก่งอะไรงั้นอะทำไมเขาทิ้งมั่วซั่วหมดเลย
ไปฝั่งนู้นครับไปฝั่งนู้น
<coughs> เราดูของเพื่อนร่วมทีมเลยแน่นๆ perk เปิดกล่องมาโล้นทั้งตัว perk กระโดดไม่เจ็บอ๋อ
อยู่กับผม
กดผิดกดผิดกดผิด มันดู perk ได้ด้วยเหรอก่อนเข้าเกมเหรอ <coughs> แต่ตั้งแต่ผมเล่นมาแล้วผมเล่นผีนะผมเคยเจอคนไทยนะที่เล่นตี้แบบ
ไล่ผมไล่ผมไล่
เป็นงานโหดๆเลยนะตีพี่ทอฟฟี่ตู้ซ่อมคอมอะโหดจัด เล่นคนโคตรเก่งเลยเป็นงานจัด ได้ทูบแล้วแท่นปักข้างล่าง
แต่อยู่บันไดอันนึง
เล่น ตีพี่ทอฟฟี่เล่นเก่งนะคนพี่ทอฟฟี่ตู้ซ่อมคอมอะเขาเล่นกัน
ยาอยู่ห้องกลางนะยาอยู่ห้องกลาง
ผมวิ่งหาแท่นอยู่
แท่นอยู่นี่
โอเคครับ
ข้างล่างอะมีปะโอเค
ผมมีตำปูอยู่
มี นี่เนี่ย มี ER อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามมีอยู่นะกล่องทองอะ
ตำปูตรงนี้ครับ
ฝั่งตรงข้ามอะของออฟอะเมื่อกี้มีอยู่
ผีไล่ผมยาวนะ
พี่ตั้ม เล่นบ้าง ฝึกอะ ตกใจ หัวเนาะ พี่ตั้มเมื่อกี้มีกล่องอยู่นะตรงข้ามกล่อง
โอเคครับผมเปิดแล้ว
ตรงทอง ผมปักละตัวเดียว อุ้ย เหลือผม
อ้าว
มันแทงผมฟรีทีนึงมันก็ไปว่ะ เฮ้ยได้เดี๋ยวเจอกันหลอยกูเหรอเดี๋ยวเจอกัน
อยู่นี่พี่ อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
หลอยกูเหรอเดี๋ยวก่อน
อยู่กับผมตรงนี้ครับ
เก็บความแค้นไว้ก่อนนะครับเล่นเลย เดี๋ยวก่อน
อุ้ย
หลอยกูเดี๋ยวท้ายเกมเจอกันพ่อหนุ่ม
อยู่แล้ว <chuckles>
แม่งเดินมาหลอยเฉย หมายถึง
เอ้ยทิ้งแล้วนะพี่เขามาหลอยผมเหมือนกันว่ะ
คน โอเคครับ โอเคโอเค
ไปฝั่ง
ผมได้ตะปู
อ้าวมาร์คไม่ติด
ไม่เห็นผี
เขาอยู่ตรงกลางอะ
สวด โอเคสวดอยู่
ทำไมผมมาร์คไม่ติด มียาอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่เป็นไรพี่เพิ่งโดนแทงทีเดียวเก็บไว้ก่อนนะ <coughs> เก็บไว้ให้คนที่ตายไปรอบแรกแล้วฟื้นขึ้นมา ไม่ต้องรีบ
อยู่ตรงกลางชั้นสองครับผมทิ้งไว้
โอเคครับ
ผีอยู่นี่ฮะ ให้ผมเล่นอยู่ตรงนี้ฮะ
60 เปอร์แล้วของผม
หาทูบอะพี่ตอนนี้
ยังก่อน
สวย
อยู่ผมครับ
บันได70ละ โอ้สวดว่าวเลย <coughs>
อุ้ย โอ้โหไม่ก็
สวยแล้วยังไม่มีใครเจ็บเลยจะเสร็จแล้วนั่นงาน
เคพี่
มาลงไปหาคนสวนนะครับ
80ละ เฮ้ยตีอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โอ้โอ้มึงจะเอาใช่ปะมา
<chuckles>
เฮ้ยมันมีการสตันว่ะ ทันปะทันปะ
มาผมมาผมมา
โอเคโอเค เดี๋ยวผมไปสวดต่อให้ใกล้99แล้วตรง ผมไปสวดต่อ เจ็บแผลโดนอะไรมาครับ เป็นไรฮะโดนอะไรมา
ผมสวดอีกที่หนึ่งอยู่นะชั้นบนชั้นบน
ผมเปิดกล่องทองตรงนี้ครับ
ผมไม่รีบใช้พยาบาลนะผมจะเก็บไว้สำหรับคนตายคนแรกก่อนแล้วนะไม่ต้องรีบอะ <coughs> ผมสวดอยู่ตรงนี้ต่อสวดบันไดต่อ
โอเค ผมมีทูบผมมีทูบ
บันได99แล้วนะ
ผมมา ทูบตรงนี้นะ
อุ้ยบันได99แล้วนะบันได9
โอเคพี่
ฮะเสียงอะไร เสียงอะไร บันได99แล้วนะ บันได99แล้วฮะ เดี๋ยวผมฟาร์มกล่องแดงให้นะผมเจ็บอยู่ ฮะ
ตรงนี้ขาตะปูครับ
มันเด้งอะไรอ่ะคุณฮันรี่อยู่ปะเนี่ยมันเด้งชื่อคุณฮันรี่อ่ะ สายสิญจน์ผูกนี่แป๊บ ผูกสายสิญจน์ไว้ตรงที่ยามผูกเมื่อกี้นะ ผ่าตัดอ๋อเออลืมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันว้ามาชิบหายแล้วกูโอ๊ยโอ๊ยโดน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 เจ็บเจ็บเจ็บ แล้วเป็นไงบ้างครับหมอเย็บสวยปะ
ผมสวดตรงนี้นะพี่
เย็บสวยปะ
มันมาร์คโอเค
ผีหายผีหาย
ผมสวดตรงนี้ครับ
อีก2 ที คุณเฮนรี่ไม่อยู่หรอต่อ auto ไว้หรอครับหรือยังไง
อยู่กับผมอยู่กับผม
โอเคพี่ฟาร์มอยู่ชั้น2เดี๋ยวฟาร์มกล่องแดงให้ส่วน <coughs> นี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า username ผมไม่รู้ครับผมไม่ค่อยรู้เลยเรื่อง ไม่ทราบเลยฮะ เอามาจากไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ไปดูบ้างพี่ชอบอะไรแบบ
ถ่ายรูป
ยังเปิดแผลมาได้อ๋อโอเค
แชะ
อดทนนะครับสู้ๆนะ
สวดอยู่ข้างบนครับ
เป็นกำลังใจ
สตันหน้าไปก่อน
ทนไว้ ก่อน หน้า บันได99นะอย่า
ได้ผมยาววะ
เล่นเลย
อุ้ย
ตายไม่เป็นไร ตอนนี้ขอ ได้พยาบาลอีกอันหนึ่งอะ
ไหนพี่
เออแตกแล้ว
โอเคงั้นผมไม่ใช้พยาบาลก่อนนะเดี๋ยวให้ไว้น้องเขามาใช้แล้วกันคนที่เกิดมา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพราะผมยังไม่ตาย <coughs> อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งว้ามาหากูเลยสัตว์โอ้โหโอ้โหโดนอันติ
โตสัมมา
ดีนะติดไอ้นี่อมตะ1 วิ ชุบได้นะ นี่ไงน้ำมนต์ไปกินก่อน
เนียนเนียนไปได้ป่ะ
ไปไหน
เอาวิญญาณ
มาดี
อีกทีเดียวผมแตก
ก็มาดีก็มา
ผมขอใช้ยาก่อนได้ไหม
โอเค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 
ผมใช้ยาเลยนะ
โอ้โห super landing ว่ะ ผมจะตายว่ะ
เดี๋ยวผมสวดต่อเลย
เจอพลัง super landing เลย ผีมา หายนะผีหายนะไม่รู้หายไปไหนแล้ว ทิ้งผมไปแล้ว เดี๋ยวเจอกูจุกลิฟเพื่อน
ขอบคุณครับ
เฮ้ยว้าไปไหนไม่รู้
มาผมมาผม
ว้าไปไหนไม่รู้ โอเคโอเค เชื่อทุกคนผมจะตาย สายสิญ
เจอผมอยู่กับผม
โอเคเล่นเลย ดีแล้วให้จะให้เจอคนไม่เจ็บอะกับเจอคนไม่ตายอะ ผมฟาร์มกล่องแดงอยู่นะสวดไปถึงไหนแล้วบ้างละ
ตัวนี้80แล้วครับ
ผีตาโขนเออ
ผีมาผีมา
มียาอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ
ผีมา
หนีหนีหนีไปเลย
เก้า เก้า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 หมดยังอ่ะ
ผม
พี่ตั้ม 99หมดยังพี่
เฮ้ย รับโทรศัพท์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 ทัน
ผมที่ยังไม่
ซ้ำผม
ไอ้ยากเกินอะบันได99แล้วอะขาดเครื่องอะไรอะ
ได้ 99เลย
เขาไปเขาทิ้งเขาทิ้งเขาทิ้ง เอ้า
โอเคฮะ
ทำไมเขาไม่ซ้ำผมวะ
มาผมมาผมมาผมอยู่กับผม
ลองเช็คเครื่องให้หน่อยได้ไหมพี่ตั้มผมเจ็บอะผมฟาร์มกล่อง
อันนี้ 10%
มันทิ้งไปแล้วมันทิ้งไปแล้วมันทิ้งไปแล้ว
ผมมาเช็คตรงนี้ดีกว่า
ตัว
เวลา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นั้น 99ตัวหนึ่งแล้วนะครับตัวตรงเนี้ย
สวดอยู่ตรงนี้ครับ
นะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตโหติ
ผมฆ่าตัวตาย เดี๋ยวห้องนี้สวัสดีพี่โนด้วยครับได้ลงแข่งปะเนี่ยแข่งอะไรอะพี่โน
ตา
เข้ามาเข้ามา
แข่งของใครครับถ้าของอาริฟีไม่ได้ลงนะเขาเป็นแค่ทีมเชิญนะอันนั้นนะ
เอ้า
ให้ผมได้ยาแล้วผมขอฉีดก่อนแล้วกันเฮ้ยมาไม่น้องนนท์น้องนิวน้องนิวมานี่มานี่มาเอาตรงนี้
ไหนพี่
มาเอายาตรงนี้
โอเคครับ
พี่ยังไม่ตายไม่เป็นไร
มาแล้วจ้า
จบนี้ต้อง stream ใช่ครับน้องแอนฟิลไม่ไหวแล้ว
อุ้ย ติดอะไรวะเนี่ย
เหนื่อยทั้งแข่งทั้งอะไรมา ไว้พรุ่งนี้ลุยกันใหม่ นี่ผมจะเล่นแบบ support เต็มที่นะเพราะผมยังไม่ตาย99หมดแล้วเหรอ
ไม่พี่เมื่อกี้ผมหลงกด
ยังนะยัง
ไม่เป็นไร
ตัวนี้40ละ ผมสวดอยู่
ถ้าเจอพยาบาลบอกเลยนะ
ผมกลับมาซ้ำ มาซ้ำตรงนี้ครับ
พีไหนพีไหน
เขาเฝ้าเครื่องนี้อะ
ต้องเล่น ปล่อยเราปล่อยเลยคนอื่นเล่นดีกว่าเราฟาร์มเลยเราฟาร์มกล่องแดงเดี๋ยวเราเฟส
เขาไล่ผมเขาไล่ผม ทิ้งแล้วฮะ
ผมฟาร์มอยู่ข้างล่างนะ
ฟาร์มเลยครับ
ผีมาผีไปข้างล่างนะผีไปตรงนู้นน่ะ น่าจะขึ้นไปชั้นบนอ่ะ
น่าจะกลับมาหาเราอะพี่ตั้ม
เออน่าไปสวดอ่ะ
มันติดยามติดยา
กลับมาผมกลับมาผมจวดอะไร
โอเคได้ประมาณ60%แล้ว
ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
เดี๋ยวผมจะทำที่ตรวจอีกแค่นึงนะ
ตาเหลือกเลย <laughs> มานี่เนี่ยมานี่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 มาตรงรูนี่
ขับเราได้ครับถ้ากดโทรศัพท์แล้วมันจะเห็นออร่าผีว่าผีอยู่ตรงไหนในแมป
โอ้ผีตียับเลยตียับเลยแต่ตีไม่โดน
แต่โทรศัพท์มันต้องดังก่อน
มานี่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 เนี่ยตามมาตามมากูมียัน
โทรศัพท์ต้องดังก่อน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้าไปดิ
ข้างบนเหรอ ผีอยู่ข้างบนใช่ปะ
ใช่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 
สวดต่อข้างล่างนะ
อะไรวะนะ
สวดต่อนะตรงเนี้ยผีทิ้งบอกนะ
เดี๋ยวผมล่อมันไปอีกทางนึง
ผมสวดอยู่นะ
กำลังมาครับ
มาไล่ผมมาไล่ผมสวนเลยพี่เฮ้ยมันลงไปมันลงไปมันลงไป
มา น้องนิวแอบเลยน้องนิวแอบเลย เล่น อยู่กับผม
โอเคพี่
ตอนนี้มา99กี่เครื่องแล้วนะสองเหรอ
ฟันอะไร
ผมมาซ้ำผมมาซ้ำพี่
99 99แล้วพี่อีกอันหนึ่งอ่ะแต่ว่าอันนี้ ยัง
ไม่นะกลับไปที่สวด มันจะแคปตรงนี้ว่ะ
เขาแคมป์เครื่องนี้ป่ะพี่
เราหาทูบใหม่เลยนิวจะตายนะต้องไปเลย
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
ไปแล้ว
เกิด
มันแคมป์อ่ะมันไล่ผมไล่ผม
หาเนี่ยหาทูบอ่ะเพราะว่าตรงนั้นมีตะปูแล้ว อีก6 นาทีนะ
มันกลับไปเฝ้าพี่
ผมหากล่องพีซีแป๊บ
กล่องอยู่ข้างบนแน่เลยผม รับโทรศัพท์แป๊บ น่ะผีเฝ้านั้นเลยต้องขึ้นเครื่องใหม่ ขึ้นที่ส่วนใหม่
เจอที่ส่วนใหม่ยัง
ก็ตรงข้างล่างไงไอ
ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
แถวเดียวกันแต่อยู่ข้างล่าง ขาดทูบครับผมฟาร์
โอ้ยกดผิดกดผิดครับ
ถ้าได้แล้วนะสวยเลย
มตะปูไปแล้ว มีขาดแค่ทูบครับ
เดี๋ยว ผมฟาร์มอยู่
ไล่ผมมันไล่ผมยาวเลยมันไล่ผมยาวเลย
ลากขึ้นข้างบนได้ปะ
ไล่ผมยาวเลย
ใครอยู่ใกล้สวดได้นะ
กลับไปพี่กลับไปมันกลับไป
ผมอยู่ข้างบนนะ
อร่อยมาก ต้องหาธูปอะ
ทูบเหมือนผมเจออยู่ที่ไหนสักที่อะแต่ผมก็จำไม่ได้ละ
เพราะว่าเมื่อกี้เอาตะปูไปวางไว้ให้
ยาครับยา
โอเคครับ
ข้างในข้างใน
ขอบคุณครับ
ผีกดอุ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนวะ
ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
ผมไปสวดนะ
อยู่กับผม
โอเคนิวต้องเล่นแล้วแหละนิวจะแท็กนะเดี๋ยวจะผูกสายสิญจน์ไว้ก่อนสวดแป๊บ
ถ้าเวลาใกล้หมดผมขอสวดเสร็จสักอันหนึ่งก่อนนะเพิ่มเวลามัน
เดียว ทีเดียวผมตายแล้วนะตอนเนี้ย ผมเลือดปิ่มจัด
เขาทิ้งไปแล้วนะเขาทิ้งไปแล้วครับ
เหี้ยแล้ว ไล่แทงผมไล่แทงผมอยู่กับผม มันทิ้ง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 สวดได้สวดได้ข้างล่าง
ผมได้ทูบแล้ว
มันสะกิดเกิน
กลับมากลับมาอยู่กับผม ข้างล่างสวดได้
กำลังสวัสดี80แล้ว
สวยเดี๋ยวจุกให้
ผมหาของรอนะ
วาร์ป
กลับมากลับมา
มาไปเครื่องวาร์ปไปเครื่องวาร์ปไปแล้ว
โอเค
สวยสวยแยกสวดได้แล้วทีเนี้ย วาร์ปไปแล้วนะ ไอ้ข้างบนตรงนี้99แล้วใช่ปะที่ผมอยู่เนี่ย
ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
ข้างบนตรงนี้99แล้วเนาะ
น่าจะใช่พี่
ข้างบน99
ขึ้นเครื่องใหม่เลยข้างล่างอ่ะ
มันกลับไปมันไปหาคนสวด
เราต้องสวดแยกอ่ะ
ตรงนั้นใกล้เสร็จแล้วอะ
มันอาจจะ กี้ไม่ได้เล่นเลย ต้องสลับกันอ่ะ หลงเสียงพวก เดี๋ยวนะโอ้ยมือลั่นมือลั่น
สวดเลยพี่มันไกลแล้วถ้ามันกลับมาก็น่าจะทันถ้ามันไม่มานะ
ผมพันสายสิญจน์ไว้ตรงนี้นะ
เล่นได้ไปวันไหนเดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนอีกทีแล้วกัน
ใกล้เสร็จแล้วพี่90แล้ว
โอเค
<laughs> อะไรวะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวผมไปรอติดข้างบนนะครับ
ไม่พี่อยู่
เสร็จแล้ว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 
อ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับ
เสร็จแล้ว
เตรียมตัวหวดผีกันเลยทุกคน
โอเคผมฟาร์มของรอ สวยครับ
ปักกันรัวๆมับเข้าให้
เออ
มา หวดผีกันเรา
อยู่นี้ครับพี่อยู่นี้พี่อยู่นี้
ข้างบนของเยอะมาก
มาผมมาผมพี่อยู่กับผมพี่อยู่กับผม
ข้างบนของ
ผีเหวอเลยเหรอ
หัวพี่อยู่หัวพี่อยู่พี่
ไม้เรียวไม้เรียวสอง
หาก้อน
อันนี้กด F พี่อยู่ไหน
ไม้เรียวหนึ่ง
หัวพี่อยู่ เฮ้ยมันปลดโล่ฟันผม
เขาอยู่ตรงไหนนะครับ
นี่ประคำประคำ
โอเค
ประคำสามประคำสามนี่
ผีขึ้นไปข้างบนพี่ผีขึ้นไปข้างบน
ลุยลุย
โอเค
ให้มันขึ้นมาเลย
ไหนวะ
ประคำรองเต็มเลยขึ้น
อยู่ไหนแล้ว
เมื่อกี้เขาสะกิดเราไว้เยอะอะพี่
นี่มาแล้วเปิดเกาะอะไรแทงอะไรหนุ่ม
เขาสะกิดเราไว้เยอะต้องเอาคืนแล้ว
มา เมื่อกี้มึงทำอะไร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 
เออ
ยืนให้ฟรีเลย
แตกหลอยเก่งเหรอ ลงเสียงพี่ว่า <coughs> หลอยเก่งเกิน
เจอประคำสามเลยเรียบร้อย หัว
แรงอะ แล้วเป็นออฟด้วยถูกป่ะมันเลยแรงขึ้นเกี่ยว
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
When I'm over all the sounds And the words won't be enough. And they won't need to know it means all our faces, but they will carry on for us.